เมื่อวานนะแก ฉันไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือมาเว้ย คืออร่อยเหาะ อร่อยแบบที่ว่ากินไปคำแรกปุ๊บนะ เหมือนมีนางฟ้ามาโปรยผงวิเศษลงในชาม อื้อหือ แต่พอซดน้ำไปเรื่อยๆ เท่านั้นแหละ คอแห้งผาก แห้งยิ่งกว่าทะเลทรายซาฮาราในฤดูแล้ง นี่มันก๋วยเตี๋ยวเรือหรือน้ำซุปต้มผงชูรสผสมเส้นวะเนี่ย คือเข้าใจนะว่าผงชูรสเนี่ยมันช่วยชูรส ชูชาติ ชูทุกสิ่งให้มันอร่อยล้ำเลิศเกินเบอร์ แต่บางทีอะนะ มันก็เกินเบอร์ไปจริงๆ เดินเข้าร้านอาหารไหนนะ เห็นป้ายไม่ใส่ผงชูรส ตัวเบ้อเริ่มเทิ่ม นี่คือก้าวแรกของการโกหกคำโตเลยนะเว้ย เพราะส่วนใหญ่พอชิมปุ๊บ โอ้ย นี่ถ้าไม่ใส่ผงชูรส แล้วทำไมมันอร่อยทะลุมิติขนาดนี้ล่ะคะคุณพี่ บอกมาเถอะค่ะว่าใส่แบบพอดีๆ หรือใส่แบบที่คอไม่แห้งตายคาชาม มันจะดูจริงใจกว่ากันเยอะ ไอ้เจ้าผงขาวๆ วิเศษที่หลายคนกลัวนักกลัวหนาเนี่ยนะ มันก็คือโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือ MSG นั่นแหละแก รสชาติของมันคืออูมามิ หรือรสกลมกล่อมที่ไม่ได้หวาน ไม่ได้เค็ม ไม่ได้เปรี้ยว ไม่ได้ขม แต่มันคือรสที่ทำให้เราน้ำลายสอ แล้วก็อยากกินอีก กินอีก กินอีก เหมือนโดนมนต์สะกด แล้วรู้ไหมว่าผงชูรสเนี่ยมันมีอยู่ในอาหารธรรมชาติที่เรากินกันทุกวันด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศสุกๆ ชีสหอมๆ เห็ดหอมฉ่ำๆ สาหร่าย ถั่วเหลือง ซอสมะเขือเทศ โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยนะ แสดงว่าเราเป็นพวกติดรสอูมามิกันมาตั้งแต่เกิดเลยหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่แค่ติดซอสพริกนะ ติดผงชูรสด้วย แต่ก็นั่นแหละ พอได้ยินคำว่าผงชูรสปุ๊บนะ คนบางกลุ่มก็แบบ อี แหวะ แพ้ เวียนหัว ปวดหัว ผื่นขึ้น โอ้โห สารพัดอาการ เหมือนผงชูรสกลายเป็นผู้ร้ายเบอร์หนึ่งในวงการอาหารไปซะงั้น ทั้งๆ ที่จริงๆ แล้วนะ องค์การอาหารและยาของอเมริกาก็ยังรับรองเลยว่ามันปลอดภัยหายห่วงนะจ๊ะ คือกินในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ย ไม่ได้มีอาการอะไรอย่างที่มโนกันหรอก ไอ้คำว่าแพ้ผงชูรส หรือ Chinese Restaurant Syndrome ที่เคยฮิตๆ กันเมื่อก่อนน่ะ เขาก็พิสูจน์แล้วว่ามันไม่ใช่โรคจริงจังขนาดนั้น ออกแนวคิดไปเองตามข่าวลือซะเยอะกว่า แต่ก็นะ ไม่ได้บอกว่าให้ใส่จนเค็มปี๋ หรือใส่จนขาวโพลนจนแยกไม่ออกว่านี่มันข้าวหรือผงชูรส คือบางร้านนะ ใส่ซะจนกินแล้วคอแห้งยันเช้า เหมือนเพิ่งไปเข้าคอร์สอดน้ำมา กินน้ำเปล่าหมดไปเป็นลิตรก็ยังไม่หาย อันนี้ก็เกินไป หรือบางทีนะ ไปกินร้านส้มตำ เห็นแม่ค้าตักผงชูรสเป็นช้อนช้อนโตๆ ใส่ไปในครก โอ้โห นี่มันตำไทยใส่ผงชูรส หรือตำผงชูรสใส่ไทยกันแม่เนี่ย เกรงใจคอฉันบ้างเถอะ สรุปแล้วนะ ไอ้เจ้าผงชูรสเนี่ย มันก็เหมือนดาบสองคมแหละแก
มีประโยชน์ก็มี โทษถ้าใช้เกินเหตุก็มี แต่โทษจากการใส่เยอะไปน่ะ มันไม่ใช่ปวดหัว ตัวร้อน คัน ผื่นขึ้นอะไรหรอกนะ มันคืออาการคอแห้งเว้ย คอแห้งแล้วก็นอนไม่หลับ หิวน้ำตลอดคืน แล้วพอตื่นเช้ามาหน้าก็บวมฉึ่ง อันนี้แหละคือผลจากการซดน้ำต้มผงชูรสเต็มๆ สังเกตตัวเองดีๆ นะจ๊ะ แต่ก็นะ ใครจะไปอดใจไหวกับรสชาติกลมกล่อมที่มันส่งมาให้ เหมือนมีแม่ครัวจิ๋วมาเต้นระบำอยู่ในปาก เอาเป็นว่าใช้แต่พอดีนะจ๊ะพ่อครัวแม่ครัวทั้งหลาย ไม่ต้องถึงขนาดจะเอาไปบูชาเป็นเทพเจ้าประจำครัว แล้วคุณล่ะ เป็นพวกปฏิเสธผงชูรสตัวยงจนแตะไม่ได้เลย หรือเป็นพวกแอบกินแล้วฟิน อินกับอูมามิ แต่ก็บ่นไปงั้นเอง หรือเป็นพวกที่แบบใส่มาเลยพี่ไม่ต้องหยัง ขอแค่พี่อร่อย ผมก็สุขใจ มาแชร์ประสบการณ์ซดน้ำต้มผงชูรสของตัวเองหน่อยสิ